จริง ๆ ความผันผวนเนี่ย มันเป็น ขนมหวานสำหรับเราเลย ยิ่งหุ้นผันผวนเยอะ เราก็มีโอกาสทำผลตอบแทนได้เยอะถูกไหมเพราะจริงๆผมชอบพูดเสมอว่าหุ้นตัวหนึ่งอะถ้ารันเวย์มันคือ100เด้ง10เด้งแรกอะมันจะเกิดขึ้นเร็วมาก ไปที่เหลือก็อาจจะถือเป็นหุ้นประกัน หุ้นประกันก็มี ABI BCI PGI อะไรเงี้ย พวกเนี้ย BLI พวกเนี้ยมันก็เป็นหุ้นประกัน หุ้นประกันหลักๆ เป็นประกันวินาศภัยของเวียดนาม ลักษณะประกันวินาศภัยเป็นยังไงครับ ธุรกิจ business model คือขายกระดาษ นึกออกไหม ถ้าเหมือนเราเคยกู้บ้าน แบงก์มันชอบบอกว่าเนี่ยคุณต้องทำประกันอัคคีภัยทำประกันนู้นทำประกันนี้ ประกันผู้กู้ ไอ้บริษัทพวกนี้แหละครับเป็นผู้ได้ประโยชน์ แล้วบริษัทพวกนี้ก็มีหน้าที่พิมพ์กระดาษใบหนึ่งให้เราเซ็นชื่อใช่ไหมแล้วก็เอาเงินเราไป50,000เอาเงินเราไป100,000บริษัทพวกนี้ Market Cap หลักพันล้านที่เวียดนาม ตอนนี้กลุ่มที่ถือเยอะที่สุดในพอร์ตเวียดนามผมก็มีประกันวินาศภัย แล้วก็กลุ่มพวกโรงงานยาหลังจากที่ exit FRT ไปแล้วอะไรเงี้ยครับ จริงๆ FRT เนี่ยทำให้พอร์ตผมกลับมา all time high ใหม่อะไรเงี้ยครับ ช่วง FRT ถือเยอะสุดผมถืออยู่ 2%พอร์ต แล้วก็จริงๆเพิ่ง exit ไปเกือบหมดแล้ว เพราะว่าผมมี margin หุ้นไทย ก็ปีนี้เป็นปีแรกเลย ที่ผมปลดล็อก margin ไปประมาณสัก 90%แล้ว แทบไม่เหลือแล้วอะไรเงี้ย เป็นเหตุผลว่า อ้าวทำไมต้องขายหุ้นที่มัน perform ดีๆ เพราะจริงๆผมชอบพูดเสมอว่าหุ้นตัวหนึ่งอะถ้ารันเวย์มันคือ100เด้ง10เด้งแรกอะมันจะเกิดขึ้นเร็วมาก10เด้ง2มันก็จะเกิดขึ้นช้าเนาะ เหมือนหุ้นอย่าง Tencent มันเป็นหุ้นหมื่นเด้งใช่ไหม10เด้งแรกเนี่ย มันเกิดในเวลาแค่ปีครึ่ง ตอนที่ลีกาชิงขายหมูไงถูกไหมขายหมูให้ Naspers ปีครึ่งก็ขายได้ละ10เด้ง แต่เราอะมาเจอ Tencent ตอนนี้มันขึ้นมา เกือบหมื่นเด้งแล้ว ฉะนั้น10ปีเนี้ยให้มันได้10เด้ง ก็เก่งแล้วถูกไหม ฉะนั้นถ้าหุ้นตัวหนึ่งมันมีพันเด้ง10เด้งแรกเร็วมาก10เด้งที่2ก็รองลงมา10เด้งที่3ก็ช้าลง หรืออย่าง CPN อย่างเงี้ยถ้าใครทันลงทุนเมื่อ 20-30 ปีก่อนลงทุนมาทุกวันเนี้ย จาก Market Cap แบบ อาจจะไม่ถึงหมื่นล้าน ก็อาจจะ 8,000 ล้านก็อาจจะเป็นหุ้น 30 เด้งได้แล้วอะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่าจากวันนี้ไปเป็นไงถ้า CPN ให้มันขึ้นมาสักเด้งก็ค่อนข้างยากเหมือนกันถูกไหม เพราะเรื่องจากต่อให้งบมันดีรายได้ดีกำไรดี PE มันต่ำลง แต่ปัญหาคือ ตลาดไทยเป็นไงครับ ต่างชาติออกมา10 ปีประมาณ1ล้านล้านละหุ้นส่วนใหญ่ในตลาดอ่ะ เราอะ PE ถูก re-rate ให้มันถูกลง คือจริงๆ เราอยากได้หุ้นที่กำไรมันโตและ PE มันโตด้วย เราจะได้twin engine นึกออกใช่ไหมครับกำไรโต 100%ถ้า PE expand เด้งหนึ่งเท่ากับเราได้ 4 เด้งแล้วนะ ง่ายๆเลย แต่ประเทศไทยตอนนี้ขาด engine ที่เรียกว่า PE ไป เพราะ 10 ปีมัน sideway down ลงมา down ลงมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยจริงๆมันก็ค่อนข้างจะซึมขนาดรายได้โตกำไรโต แต่พอ PE หดตัวอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้หุ้นแบบดีๆ อย่าง CPN CPO มันก็ perform ไม่ได้ หรือถ้าวันหนึ่งมันกลับมา perform อะไรเงี้ย ตอนเนี้ย upside มันก็อาจจะประมาณสักเด้งหนึ่งก็ยากแล้วถูกไหมเหมือนที่ทุกคนรู้ มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมนักลงทุนรุ่นใหม่ ๆ ที่อยากเปลี่ยนชีวิต เขาก็เลยไม่โฟกัสใน SET 50 SET 100แล้ว ถูกป่ะล่าสุดผมไปบรรยายไทย VI รุ่น 21 มา
ห้อง Line CSI Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ทุกวันตลอดที่ธนาคารเปิดเพียงสแกน QR Code เข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวันทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
มีคำถามคำถามหนึ่งเขาบอกว่าน้องคนหนึ่งเขาถามเขาบอกตอนนี้เขามีเงินเริ่มต้นลงทุน5 ล้านบาท ถามพี่คเชนว่า เขาจะทำไงให้รวยแบบพี่ๆได้บ้าง <laughs> เขาเริ่มต้นตอนนี้5 ล้านทำไงพี่แล้วตลาดหุ้นเป็นแบบเนี้ย พี่คเชนตอบง่ายๆเขาบอกให้คุณกากบาทเซ็ต50ออกไปก่อน ถูกไหมพอเซ็ต50ผมถามว่าตัวไหนอะที่จะโตต่อเนื่องสัก3 ปีพอปีละ15% 20%มีสักตัวไหมครับ มีไหมยากมากเลยนะใช่ไหมฉะนั้นโอกาสมันอาจจะไปอยู่ในกลุ่มเซ็ต100ก็มีน้อย หรือไปก็อยู่กลุ่ม MAI แต่ MAI อะถ้าพื้นฐานไม่ดีแล้วเราซื้อผิดเวลา โอ้โห มันลงยับเลยนะ มันลงกัน 7-80%ตอนนี้ดัชนี MAI ภายใน 5 ปีนี้ลงมาเกือบครึ่งแล้ว MAI ตัวที่ไม่แข็งแรงจริงๆ ลงมา 90%เต็มไปหมดเลย ถูกไหมฉะนั้นหุ้นเล็กจริงๆอ่ะมันผันผวนเยอะมาก และถ้าเรากลัวความผันผวน เราก็ไม่ควรอยู่หุ้นเล็ก แต่ถ้าเราเป็นนักลงทุนที่มุ่งมั่น นักลงทุนที่อยากเปลี่ยนชีวิต จริง ๆ ความผันผวนเนี่ย มันเป็นขนมหวานสำหรับเราเลย ยิ่งหุ้นผันผวนเยอะ เราก็มีโอกาสทำผลตอบแทนได้เยอะถูกไหม ถ้าเราไปลงทุนหุ้นที่ไม่ผันผวนแบบ CPO อย่างเงี้ย คุณว่ามันจะได้10เด้งในชาตินี้ไหม ไม่ต้องเอา10ปีนี้เอาชาตินี้เลยนะ <laughs> เริ่มยากใช่ไหมยากมาก คือเวลาเราลงทุนหุ้นอ่ะ เราต้องได้หุ้นที่มันแบบ early stage มาก ๆ จริง ๆ หุ้น CPO เนี่ยก็ทำผลตอบแทนสัก 20-30 เด้งให้อาจารย์นิเวศละ เมื่อประมาณ 10 กว่าปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ยครับ แต่ตอนนั้นอะ Market Cap มันเล็กกว่านี้ พอสมควรเล็กกว่านี้แบบ 20 เท่า 30 เท่าอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ Market Cap CPO เนี่ย500,000 ล้านถูกไหมถ้ามันขึ้นมาสักเด้งนึงอ่ะ มันแทบจะเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในประเทศแล้วถูกปะ ก็เป็นเหตุผลให้พี่กระเชนบอกว่าเนี่ยถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนชีวิตอ่ะคุณต้องไปหาหุ้นตัวเล็กๆที่ผันผวนเยอะๆแล้วก็กากบาทเซ็ต50ออกไป แต่มันก็ต้องแลกมาด้วยความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้น ถ้าเราเอาเงิน5ล้านไปซื้อ CPO CPN ผ่านมาอีก10ปีผมว่าเงิน5ล้านเนี้ยมันก็ใกล้เคียงเดิมเนาะถูกไหม มันอาจจะไม่ได้ลงไปเหลือล้านหนึ่งแต่ถ้าเราไปซื้อ MAI อ่ะ5ล้านอ่ะ มันมีโอกาสเหลือล้านหนึ่งนะแล้วก็เหลือกันหลายคนด้วยเนี่ยที่ผ่านมา5ปีเนี้ย บางทีมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ แต่ว่าเราก็เลือกไม่ได้แล้วก็มีเมื่อกี้พักเบรกมีน้องเขามาถามว่าตอนเนี้ยตลาดแบบเนี้ย เขา จะเลือกใช้ margin ถ้าพี่อยู่ในช่วงเนี้ยจะใช้ margin หรือไม่ใช้ ผมก็ต้องตอบว่าถ้าผมเกิดมาช่วงเนี้ยแล้วมีเงินเหมือนตั้งต้น ถ้าไม่ใช้ margin อ่ะมันก็ต้องเป็นนักลงทุนขั้นเทพมากคุณก็ต้องไปลงทุนได้แบบ NVIDIA หรือไม่คุณก็ต้องไปลงทุนได้แบบหุ้นตัวเล็กๆที่ผมไปลงเวียดนามที่70ตัวอะไรเงี้ย ตอนนั้นมันขึ้นมาแบบโอ้โหเต็มไปหมดเลยแต่ประเด็นคือตอนนี้มันขึ้นอ่ะมัน sideway down มา3ปี4ปีช่วงแรกที่ผมไปอ่ะ ไปเวียดนาม9ปีก่อนมันลำบากมาก ตอนนั้นเชื่อไหมครับยังไม่มีการเทรดออนไลน์เลยถ้าจะซื้อขายหุ้นนะผมต้องใช้วิธีส่งอีเมลไป ตั้ง bid ไว้เยอะๆ เพราะ bid กับ offer หุ้นตัวเล็กๆห่างกัน 10% ถ้าคุณเคาะ offer เลยอะเคาะปุ๊บนี่คือติดดอยทันที 10% แต่ถ้าตั้ง bid เวลาเราซื้อรับซื้อเสร็จมันก็อาจจะได้ของไม่เยอะ ฉะนั้นเราก็เลยต้องทำการบ้านหุ้นเยอะกว่าผมจะซื้อหุ้นได้70ตัวผมต้องมีหุ้นใน list แบบเป็น100ตัวเดี๋ยววันนี้เรียนเสร็จผมก็จะมีตารางหุ้น เวียดนาม รวมๆมาให้
ดูวิดีโอฉบับเต็มได้ในคอร์สการลงทุนออนไลน์ CSI Pack คอร์สการลงทุนที่เข้มข้นกว่า 500 วิดีโอ พร้อมดาวน์โหลด PDF เนื้อหาการลงทุนกว่า 400 ไฟล์มากกว่า 20,000 หน้า ให้ทุกท่านได้เรียนรู้และอัปเดตเนื้อหากันตลอดทั้งปี สมัครแล้วเริ่มเรียนได้ทันที เริ่มต้นเพียง 1,990 บาทเท่านั้น สอบถามเพิ่มเติมโทร 0811739000 0811739000